ครับ ขอบคุณครับทางสมาคมอุทยานและก็ ทุกท่านนะครับ ผมมีโอกาส ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกโลกกลุ่มป่าแก่งกระจานตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกปี สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ด ผมเป็นผู้ช่วยอยู่ที่แก่งกระจาน ก็มีโอกาสช่วยทางทีมอาจารย์คณะวนศาสตร์ทำเวอร์ชั่นแรก แล้วก็หลังจากเวอร์ชันนั้นมีปัญหาเรื่องแนวเขตผมก็มาช่วยเรื่องเวอร์ชันสองต่อ เวอร์ชันสองนี่งานหนักกว่าเวอร์ชันหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องตอบคำถามหลายเรื่องทั้งการตอบคำถามว่าการลดขอบเขตลงมาแล้วมันจะส่งผลต่อ โอ ยู วี ลดลงไปเท่าไหร่ ซึ่งอันนั้น เป็นหน้าที่ในการตอบคำถามซึ่งผมช่วยไปตอบให้นะครับ ในส่วนของแก่งกระจานกลุ่มป่าแก่งกระจานนะครับ ถ้าดูเรื่องอุณหภูมิเนี่ยชายแดนเนี่ยอุณหภูมิมันจะต่ำภาคฝั่งตะวันออกเนี่ยอุณหภูมิจะสูงอุณหภูมิต่างกันมากการที่อุณหภูมิต่ำกับสูงต่างกันมากเนี่ยแล้วก็ปริมาณน้ำฝนชายแดนเนี่ยเป็นเขตของ Rain Shadow อิทธิพลน้ำฝนจากพม่าเข้ามาเนี่ยมันตกแล้วก็มาติดที่แนวสันเทือกเขาตะนาวศรี ทำให้บริเวณชายแดนน้ำฝนมากในขณะที่ ฝั่งตะวันออกเป็นเขตภัยแล้งของประเทศไทยเนี่ยมีความแตกต่างกันมากตรงนี้น้ำฝนประมาณเก้าร้อยมิลลิเมตรในขณะที่ชายแดนเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย มันจะมีความแตกต่างความแตกต่างเนี่ยทำให้ระบบนิเวศมีความแตกต่างกัน แล้วก็ความสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการเป็นแหล่งน้ำสำคัญในภาคตะวันออกเอ้ยภาคตะวันตกนะครับภาคกลางโดยเฉพาะ แม่น้ำเพชรบุรีแม่น้ำภาชี แม่น้ำบางกลอยแม่น้ำบางกลอยเนี่ยให้น้ำมากกว่าแม่น้ำเพชรบุรีนะครับแต่ว่าแม่น้ำบางกลอยเนี่ยไหลมารวมกับแม่น้ำเพชรบุรี ส่วนไทยประจันเนี่ยมี ห้วยเล็กๆนะครับเรื่องห้วยไทยประจันไหลมาลงอ่างเก็บน้ำไทยประจันแล้วก็ยังเป็นต้นน้ำปราณบุรีเขื่อนปราณบุรีอยู่นี่นะครับปราณบุรีรับน้ำจากทั้งกุยบุรีแล้วก็แก่งกระจานตอนล่าง อันนี้ความสำคัญก่อนเมื่อตอนที่ผมทำข้อมูลมรดกโลกเวอร์ชันสองนะครับผมใช้วิธีการตีกริด ตีกริดเนี่ย สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็แต่ละกริดเนี่ยผมก็เดินเข้าไปทำงานตรงกึ่งกลางกริด ทั้งหมดเนี่ยตีกริดไว้แปดร้อยห้ากริด ไม่ได้เดินอยู่สองกริดทหารไม่ให้เข้าเขาบอกเป็นเขตปลอดภัยแบบประเภท เขาบอกว่าอันตรายมากเขาไม่ให้เข้าก็อยู่แถวใจแผ่นดิน อันนี้เป็นเส้นแทร็กที่ พวกผมกับทีมงานเดินทำงานกันก็รวมระยะทางที่ไม่ซ้ำกันเนี่ย แปดพันแปดร้อย กิโลเมตรถ้าเอาเส้นที่เดินซ้ำเพื่อไปทำต่อเนี่ยรู้สึกจะหมื่นกว่า อันนี้ก็ก็จะเป็นข้อมูลคือต้องปูพื้นฐานก่อนว่า น้องมันไม่เดิน ตัว ขอบเขต ตัวตัวเนี้ย ที่ที่ทำขีดขึ้นมาใหม่เนี่ยอันนี้ผมก็อิงจากกริดตัวที่ตีกริดเมื่อกี้ที่ต้องอิงกับกริดเพราะว่า เวลาเราไปตอบคำถามว่า โอ ยู วี ลดลงเท่าไหร่ผมต้องเอาข้อมูลที่อยู่ในแต่ละกริดมาใช้ในการเปรียบเทียบว่าทั้งแปดร้อยกว่ากริดกับจำนวนกริดที่เหลืออยู่เนี่ย โอ ยู วี ยังคงเหลือเท่าไหร่ก็คือใช้ข้อมูลตัวนั้นในการอธิบายมันก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ มันก็เลยออกมาในรูปนี้นะครับจริงๆตอนที่ขีดแนวเขตตรงนี้เราขีดเป็นสี่แบบ มีวิเคราะห์ โอ ยู วี ตาม contour ก็มี อ่ะแล้วก็ทางที่ประชุมก็เลือกเส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการทำงานวิจัยเนี่ย เรารู้ว่าเราได้เป็นมรดกโลกตามเกณฑ์ข้อที่สิบผมก็จะเจาะไปที่งานวิจัยเพื่อสนับสนุนเกณฑ์ข้อที่สิบ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยมันก็อยู่ในแผนการจัดการพื้นที่แต่ละที่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งการวิจัยเพื่อสนับสนุนเกณฑ์ข้อที่สิบเนี่ยก็คือการวิจัยเพื่อ อธิบายสิ่งที่ จะส่งผลกระทบต่อถิ่นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ป่าหายากแล้วก็ระบบนิเวศ เรื่องของการติดตามความเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศแล้วก็การกระจายของพืชและสัตว์ป่าหายากก็รวมถึงการค้นหาชนิดใหม่ของโลกด้วยเพราะว่ากลุ่มป่าแก่งกระจานเนี่ยใครไปทำงานวิจัยเนี่ยก็โอกาสเจอพืชชนิดใหม่เจอการกระจายของสัตว์ใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเราต้องทำข้อมูลตรงนั้นเพิ่มมาเรื่อยๆ การศึกษาผลกระทบที่เกิดจากการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็สา สาธารณูปโภคในพื้นที่นะครับอันนี้ก็ต้องทำการศึกษา แล้วการศึกษาเรื่องนิเวศบริการจากพื้นที่อันนี้เป็นการ เวลาเราจะบอกชาวบ้านว่าพื้นที่มันสำคัญมันสำคัญยังไงเหมือนที่ มีบางท่านเคยบรรยายบอกว่าป่านั้นคือมณีมีค่าอนันต์คำว่ามีค่าอนันต์เนี่ยมันค่าเท่าไหร่ต้องอธิบายออกมาเป็นตัวเลขให้ได้ ในเรื่องของประเด็น เรื่องงานศึกษาแนวเชื่อมต่อระบบนิเวศซึ่งเราก็ยังทำค้างกันอยู่แล้วก็รวมถึงการติดตามการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศภายหลังการเป็นมรดกโลกอันนี้มีเคสตัวอย่างของ ดงพญาเย็นเขาใหญ่ รวมถึงการศึกษาผลกระทบที่จะเกิดจากการ อนุญาตให้เก็บหาทรัพยากรเกิดใหม่ทดแทนได้ตามมาตรา หกสิบห้า นะครับอันนี้อันนี้เราต้องทำงานวิจัยติดตามด้วยว่ามันไม่กระทบต่อระบบนิเวศ ผม จำแนก สังคมพืชของกลุ่มป่าแก่งกระจานเอาไว้นะครับสังคมพืชที่นี่เราอย่างที่รู้ว่ามันเกิดจากการซ้อนทับของระบบนิเวศของสี่ภาคมาซ้อนกัน ป่าดิบแล้งเนี่ยผมแบ่งได้เป็นสาม สามสังคมย่อยดิบแล้งกลางสูงต่ำดิบชื้นก็เหมือนกันดิบชื้นแล้วก็ดิบชื้นผสมไผ่ แล้วก็ยังมีระบบนิเวศอื่นๆอีกอันนี้เป็นฐานตั้งต้น ก็คือเวลา ข้อแรกเนี่ยวิจัยสิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อถิ่นอาศัยของพืชสัตว์ หายากนะครับ น้อง ช่วยพี่หน่อย อ่าเรื่องการท่องเที่ยวอันนี้ เรื่องของ ซี ซี อันนี้ต้องวิจัยแน่เพราะว่า มันจะกระทบต่อถิ่นอาศัยของพืชและสัตว์ป่าหายากแน่นอน เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูแล้วก็เรื่องของดัชนีความหลากหลายอันนี้ต้องวิเคราะห์เรื่องของพลพลวัตนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของงานวิจัยงานวิจัยเกี่ยวเรื่องกิจกรรมของชุมชนในพื้นที่ที่จะกระทบต่อถิ่นที่อยู่อาศัยของพืชสัตว์แล้วก็การเปลี่ยนแปลงพื้นที่ว่าเปลี่ยนไปเท่าไหร่ยังไง ในเรื่องการศึกษา ซี ซี เวลาเราศึกษา ซี ซี มันจะมีเกณฑ์อยู่ห้าเกณฑ์นะครับ กรมเนี่ยเคยบอกว่าให้เลือกเอาจะทำด้านไหนก็ได้สามด้านในห้าด้านอันนี้ผมไม่เห็นด้วย เราเป็นอุทยานเป็นเขตรักษาพันธุ์ต้องบังคับว่าเกณฑ์บังคับคือเรื่องของระบบนิเวศ พืชสัตว์เนี่ยต้องเป็นไครทีเรียที่บังคับนะครับแม้แต่ที่การท่องเที่ยวกุยบุรีเนี่ย เรารู้ไหมว่านักท่องเที่ยวเท่าไหร่จึงจะไม่ทำให้พฤติกรรมช้างกระทิงเปลี่ยน เท่าไหร่ช้างจึงไม่เพ่นหนีออกไปในหมู่บ้านอันนี้ต้องวิจัยออกมา อันนี้ ซี ซี ที่ที่น่าเป็นห่วงอีกการนึงคือที่แอ่งกะลาที่แม่น้ำภาชี เรามีการศึกษาดีหรือยังก่อนที่เราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวที่แอ่งกะลา ที่พะเนินทุ่งบ้านกลางเนี่ยอันนี้อันนี้เราก็คงมีข้อมูลเยอะอยู่นะครับ ที่บอกว่าผลการการศึกษาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกุยบุรีแก่งกระจานเนี่ยมันจะมีเคสของป่าเบญจพรรณที่ลุกเข้ามาในป่าดิบแล้ง อันนี้ถ้าเราบอกว่าป่าเบญจพรรณกับป่าดิบแล้งเป็นระบบนิเวศของพืชสัตว์ที่ไม่เหมือนกันคนละชนิดกันเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องติดตามเดิมผมเคยคิดว่ามันคือ ecotone ของระบบนิเวศแต่พอไปติดตามผมไปตามถ่ายรูปทุกปีปรากฏว่ามันลุกเข้าไปเรื่อยๆไม้ไผ่จะนำไปก่อนอันนี้เราต้องจำเป็นต้องมีการศึกษานะครับ ผลกระทบที่เกิดจากชุมชน ทั้งชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนที่อยู่ชายขอบอันนี้ก็ต้องศึกษาออกมาว่ากระทบยังไงการติดตามเรื่องคุณภาพน้ำจากแหล่งน้ำสำคัญอันนี้ก็จะเป็นงานวิจัยซึ่งอันนี้อันนี้คุณภาพน้ำที่ผ่านชุมชนนะครับชุมชนตรงนี้ก็บ้านป่าหมากเป็นกะเหลี่ยง กะหลางนั่นแหละครับก็ไหลออกมา เราต้องมีการเก็บข้อมูล แม่น้ำเพชรบุรีแม่น้ำภาชีหลักๆก็จะมีสามน้ำก็ก็ควรจะมีการติดตามคุณภาพอย่างน้อยก็ทุกสองปีทุกปีนี่ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ น้อง ข้อที่สองนะครับการติดตามระบบนิเวศแล้วการกระจายของพืชสัตว์หายากการศึกษาพลวัตของความหลากหลายทางชีวภาพ ระดับ landscape คือระดับภูมิทัศน์เนี่ยเราควรทำทุกสิบปีก็คือไปตาม grid grid ที่ผมไปวางข้อมูลพืชสัตว์เนี่ยจริงๆมันต้องควรทำทุกสิบปี แล้วก็ระดับของพื้นที่ อันนี้ผมเซตวางระบบแปลงตัวอย่างถาวรเอาไว้อุทยานละที่อุทยานละแปลงซึ่งต้องใช้ทุกปีนะครับ อันนี้ความหลากหลายทางชีวภาพในกลุ่มป่าแก่งกระจานอันนี้ก็ใช้ข้อมูลที่ทำจากกริดนะครับเพื่อประเมินว่าบริเวณไหนความหลากหลายทางชีวภาพมากหรือน้อย พอเราไปทำเนี่ยเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอันนี้แนวเขตพื้นที่ที่เป็นมรดกโลก จะเห็นว่าส่วนใหญ่มันก็จะอยู่บริเวณตอนกลางของพื้นที่ อันนี้เราควรประเมินใหม่ทุกสิบปีเพื่อ ดูว่ามันดีขึ้นหรือว่าเหมือนเดิม อันนี้แปลงตัวอย่างนะครับจริงๆแปลงตัวอย่างถาวรของสำนักอุทยานเรามีสามสิบแปดแปลงใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบในส่วนของพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานเนี่ยผมวางไว้สี่แปลงที่กุยบุรีเป็นดิบแล้ง แก่งกระจานดิบชื้นที่ไทยประจันเป็น เบญจพรรณแล้วก็ป่าเต็งรังในแม่น้ำภาชีอันนี้ก็ทำไว้สี่แปลงในทุกแปลงเนี่ยเราจะมีการเก็บข้อมูลทุกปีนะครับ ก็มีการทำเรื่องข้อมูลการกระจายแล้วก็เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ จริงๆอ่ะผมทำมาก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถ สองอันนั้นดิบชื้นของเขาชะเมานะครับ แล้วก็ป่าสนนั้นที่พุเตยจริงผมทำอยู่หลายแปลงอันนี้เป็นงานวิจัยผมดึงมาเฉยๆ ก็จะมีป่าดิบแล้งอันนี้ของกุยบุรีแล้วก็นั้นไทยประจันเราก็ตัดมาเลยว่าประกาศเป็นมรดกโลกสองพันยี่สิบเอ็ดเราก็เริ่มต้นเอาข้อมูลมาวิเคราะห์แต่ยี่สิบเอ็ดเป็นเกณฑ์พอปีต่อไปเราก็จะเห็นว่าดัชนีความหลากหลายมันแกว่งยังไงซึ่ง การที่มันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงมันอาจจะไม่ได้บอกเรื่องความแตกต่างมันต้องวัดด้วยค่าสถิตินะครับซึ่งมันมีสถิติในการวัดอยู่ ก็เราตัวนี้มาต่อยอดได้เลย เรื่องการติดตามชนิดและการกระจายของสัตว์ป่าและก็พืชหายากว่าไม่ลดลงจากเดิมหรือว่าไม่ได้รับผลกระทบจากกิจกรรมต่างๆอันนี้ ก่อนที่เราจะมาติดตามเราต้องรู้ก่อนว่ามันอยู่ที่ไหน มีอะไรบ้างทำ อย่างน้อยเนี่ยชนิดที่สำคัญที่สุดก็คือ ซี อาร์ Critical Endangered เนี่ย มันจะมีอยู่สี่ชนิด อนาคตอาจจะเป็นห้าเป็นหกก็ได้เพราะว่า ไอ ยู ซี เอ็น ก็มีการประเมินชนิดใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเวอร์ชันแรกเนี่ยมันจะมีจระเข้กับลิ่น ลิ่นชวาแต่เวอร์ชันสองเนี่ยเต่าเหลืองเต่าหกเนี่ย ไอ ยู ซี เอ็น ก็อัพสถานภาพก็เลยได้อยู่ในบัญชี ซี อาร์ ด้วย นี่มันอยู่ที่ไหนเราก็ต้องมาติดตามข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นงานวิจัยว่าสถานภาพมันยังอยู่หรือเปล่าที่บอกว่าต้องทำใหม่ทุกสิบปี บัญชี Endanger อันนี้ก็มีอยู่สิบชนิดอันนี้เดิมตอนเสนอมรดกโลกเนี่ยรู้สึกแปดแต่ตอนนี้สถานภาพมันเปลี่ยนใหม่ก็เลย เช็คสถานภาพใหม่กลายเป็นสิบชนิดนะครับก็อยู่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในโซนแก่งกระจานจะเยอะแต่อยู่ทุกพื้นที่ นอกจากนี้ก็จะมี ยี่สิบสองชนิดที่ vulnerable จริงๆ vulnerable เนี่ย เราควรจะทำเรื่องติดตามสถานภาพไว้ด้วยเลยเพราะวันข้างหน้าบางชนิดมันจะมีการอัพอัพขึ้นเป็นตัวหายากขึ้นเรื่อยๆผมสังเกตมันจะอัพไปเรื่อยๆเนี่ยยี่สิบสองชนิด แล้วก็ยี่สิบสี่ชนิดที่อยู่ในข่ายใกล้สูญพันธุ์ อันนั้นกลุ่มสัตว์นี่กลุ่มพืชพืชที่ผมทำบัญชีเอาไว้เนี่ยสี่สิบเจ็ดชนิดทำทั้งบัญชีแล้วก็การกระจายอันนี้มีเฉพาะตัวอย่างนะครับว่าอยู่ที่ไหนบ้างอย่างแดงพะเนิน จริงๆก็มีจุดที่ไหนกระโถนพระรามอันนี้ชลูดจันดี ว่าอยู่จุดไหนบ้างลงมาถึงกุยบุรีนี่กระโถนพระฤาษี จริงๆก็มีจำปีเพชรมีอะไรเนี่ยจำปีดอยจำปีดอยเนี่ยจริงๆตัวเนี้ย หายากยิ่งกว่าจำปีเพชรนะครับมันเคยเจอที่อัสสัมอินเดีย แล้วก็หายไปร้อยปีแล้วมาเจอที่พะเนินทุ่งระยะห่าง หนึ่งพัน กิโล แล้วหายไปร้อยปีมาเจอที่นี่งั้นตัวเนี้ยเนี่ยต้องมีการวิจัยในเชิงลึกให้มาก เนี่ยปุดอาจารย์เต็มที่ว่าเราเจอเฉพาะที่ดงพญาเย็นเขาใหญ่ก็มาเจอที่นี่ด้วย จริงๆก็ภาคตะวันออกได้ข่าวว่าเจอ เนี่ยจำปีดอย แล้วก็ศึกษาว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ยมีผลต่อการสืบพันธุ์ของพืชพวกนี้หรือเปล่า ซึ่งในเชิงการวิจัยเราสามารถไปเก็บข้อมูล phenology ทุกเดือน แล้วก็ติด Data Logger ดูเรื่องของความเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมาหา chi-square ความสัมพันธ์ อันนี้มันทำได้หมดนะครับ เรื่องของการศึกษาแนวทางการขยายพันธุ์พืชหายาก ซึ่งสำนักวิจัยก็มีเคยมีนักวิจัยมาทำอยู่นะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีการต่อเนื่อง เพราะว่าโครงการหมด รวมถึงการค้นหาชนิดใหม่ที่ไม่เคยมีการบันทึก นี่ยังไม่มีใครจำแนกให้ผม อาจารย์วิชาญบอกว่า new แกบอกไม่ new ของประเทศก็ new ของโลก แล้วแกให้ผมพาไปเดิน แต่ยังไม่ได้ไป <laughs> ตอนนี้ก็คงไม่ไปแล้ว ก็จริงๆมีมีอีกหลายชนิดที่ว่ายังไม่มีการจำแนก การศึกษาแรงขับเคลื่อนของชุมชนที่จะส่งผลต่อเกณฑ์ข้อที่สิบ โดยเฉพาะ ชุมชน ที่อยู่ใจกลางพื้นที่นี้ ที่ใกล้กับหมู่บ้านบางกลอย อันนี้ทางเข้าหมู่บ้านป่าหมากในกุยบุรี พวกนี้เป็นเกณฑ์ที่จะเป็นสิ่งที่จะส่งผล ต่อต่อ โอ ยู วี ของพื้นที่นะครับ การศึกษาผลกระทบจากการจัดการปัญหาผลกระทบจากโครงการของภาครัฐ อย่างเช่น การสร้างอ่างเก็บน้ำถนนไฟฟ้าว่ามันกระทบยังไง เราต้องเตรียมข้อมูลทำไว้ก่อน เรื่องการออกแบบ นิเวศวิทยาบนท้องถนน เรื่อง Road Ecology อันนี้ผมผมให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก เพราะว่า ประเด็นปัญหามันเกิดที่แก่งกระจานที่พยายามจะทำถนนขึ้นพะเนินทุ่ง ผมมาเห็นด้วยแหละ เรื่องการทำถนน แต่การออกแบบมันต้องดีกว่านี้ มันต้องมีการออกแบบว่าตรงไหนควรจะให้สัตว์ป่ามันมีทางลอดหรือว่าทางข้าม ไม่ใช่ว่านึกจะสร้างก็ว่าไปตรงๆ มันต้องมีการออกแบบ ตรงไหนจะให้ชะนีข้าม หรือว่าค่างแว่นข้าม หรือว่าเสือข้ามอะไรต้องออกแบบถนน จะใช้วัสดุอะไรให้เหมาะสม นี่โดยเฉพาะ ถนนเข้าบ้านกลางพะเนินทุ่งนี่หน่วยบ้านกลาง ผ่านพื้นที่สีแดงแดงหรือน้ำตาลไม่รู้ว่าผมตาบอดสี ก็คือพื้นที่ที่เป็นลักษณะพื้นที่แหล่ง แหล่งหากินของสัตว์ป่าหายาก อันนี้ผมเลือกมาเฉพาะกลุ่มสัตว์หายาก จะเห็นว่าถนนเส้นนี้ ผ่านหลายหลายจุดมาก เราต้องเอาข้อมูลพวกนี้ไปออกแบบว่าตรงไหนควรให้เป็นสัตว์อะไรใช้ทางลอดทางข้าม อันนี้เส้นเส้นบ้านกลางพะเนินทุ่ง อันนี้สำคัญที่สุด ส่วนเส้นข้างบนเส้นเข้าหมู่บ้านโป่งลึก อันนั้นไม่เท่าไหร่ว่าสองข้างทางแทบจะไม่มีอะไรแล้วหมดนะครับ อีกเส้นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทางไปป่าละอูซึ่งมันมีเรื่องของนิเวศวิทยาของช้างเราต้องออกแบบยังไงไม่ให้ช้างกับคนมากระทบบนถนนเส้นนี้ จะทำทางยกไหมหรือว่าออกแบบยังไงมันต้องมีการศึกษามากกว่านี้ ไม่ใช่การไล่ช้างกันอยู่อย่างนี้นะครับมันไม่จบ นี่ตัวอย่างของต่างประเทศเนี่ยแค่ปูสีแดง เนี่ยเขาทำที่ยกแล้วก็ออกแบบพื้นผิวให้ปูมันไต่ขึ้นได้ ก็ทำอันนี้ของต่างประเทศอันนี้ของสวีเดน ทางลอดสำหรับสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมตรงถนนเขาทำเป็นปีกไม่ให้ไม่ให้พวกนี้ปีนขึ้นไปบนถนนแต่ว่ามีทางล่องบังคับให้ลอดใต้อุโมงค์แต่มีการศึกษาก่อนว่าต้องไปทำจุดไหนไม่ใช่ว่าทำตรงไหนก็ได้ก็มีการสำรวจแล้วออกแบบ เรื่องการศึกษามูลค่านิเวศบริการมูลค่าการท่องเที่ยวนั้นเดี๋ยวอาจารย์ปอก็ว่าแล้วเรื่องการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์มูลค่าการให้น้ำเรื่อง water yield นะครับการช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในเมือง การช่วยดักตะกอนแล้วก็การตรึงแร่ธาตุในธรรมชาติอันนี้เป็นงานศึกษาเรื่องคาร์บอนนะครับว่าคาร์บอนในแก่งกระจานกลุ่มป่าแก่งกระจานอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้จริงๆมีตัวเลขมูลค่านะครับ ก็ นี่เรื่องของน้ำอันนี้เป็นการศึกษาการให้น้ำในระบบนิเวศ ก็ไปหามีเวอร์ชั่นเต็มนะครับว่าเป็นน้ำปีละเท่าไหร่ การศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดการพื้นที่คุ้มครองข้ามพรมแดนอันนี้ต้องคิดใหม่นะครับคิดใหม่ทำใหม่โดยเฉพาะ มันหายไปพักหนึ่งว่าอันนี้เป็นการบ้านจริงๆเป็นการบ้านของยูเนสโกด้วย เราจะเห็นว่าพื้นที่ป่าของกลุ่มป่าแก่งกระจานกับป่าพม่าฝั่งธนินทยีเนี่ย มันจะเชื่อมติดกัน แล้วก็ตรงระหว่างกลุ่มป่าแก่งกระจานตรงแม่น้ำผาชีกับ อุทยานไซโยกเนี่ยมีพื้นที่ป่ามัน บางบางส่วนเหมือนจะขาดไปแล้วแต่ว่าต้องคิดใหม่ว่า คำว่าระบบนิเวศไม่จำเป็นต้องเป็นป่าที่มันเชื่อมกัน สัตว์สามารถเดินระหว่างหย่อมป่าได้ เราจะจัดการพื้นที่ระหว่างหย่อมป่ายังไง อย่างนั้นมากกว่าไม่ใช่พอเราบอกว่าป่ามันขาดแล้ว ทำอะไรไม่ได้จริงอันนั้นผมว่าผิดนะครับ ครับ อันนี้อันนี้การกระจายของสัตว์ป่าหายากจะเห็นว่ามันมีความเชื่อมกับพื้นที่พรมแดนนะครับ หัวข้อมันยาว มันช้าตรงสไลด์ด้วยอ่านี่หย่อมป่าระหว่าง ระหว่างตัวอุทยานแก่งกระจานกับหย่อมป่าข้างๆช้างมันมีโอกาสที่จะไปทางนั้น อันนี้ของกุยบุรีเหมือนกันเราจะเชื่อมปัญหาอย่างนี้แก้ปัญหาช้างตรงนี้ยังไง แล้วก็มีพื้นที่ที่ไม่มีใครพูดถึงก็คือรอยต่อระหว่างแก่งกระจานกุยบุรีที่ทหารดูแลตรงนี้ไม่มีกฎหมายคุ้มครอง ไม่ไม่มีกฎหมายว่าจะคุ้มครองมันยังไง เนี่ยจะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยมันจะหายไปทุกปี แนวโน้มเนี่ยอันนี้วิเคราะห์จาก ความเป็นไปได้ในการ ถูกเปลี่ยนพื้นที่ อันนี้เราต้องมีทำอะไรกับมันสักอย่างแล้วการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ป่าว่ามันจะส่งผล ต่อ โอ ยู วี ตรงบริเวณไหนบ้าง เนี่ยมันช้าตรงนี้น้องไม่ได้ช้าที่พี่หรอกอ่ะ มาดูปัญหาช้างป่ากลุ่มป่าแก่งกระจานนะครับผมเริ่มที่ตัวแก่งกระจานก่อนแก่งกระจานมีช้างพื้นที่สองบริเวณหลักนะครับบริเวณบริเวณนี้ห้วยคมกริดกับต้นแม่น้ำเพชรบุรีกลุ่มหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบตัวตอนล่างอีกร้อยตัวนี่ข้อมูลปีหกหนึ่งนะครับ ตัวบริเวณพื้นที่ห้วยคมกริดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบตัวตรงนี้เป็นช้างที่ไม่สร้างปัญหาไม่สร้างปัญหากับพื้นที่ไม่สร้างปัญหากับชุมชนเพราะมีการทำแปลงหญ้าบริเวณหน่วยห้วยคมกริดตรึงช้างเอาไว้ได้ ก็คือส่วนพื้นที่ตอนล่างคือช้างที่สร้างปัญหา ปัญหามันเกิดจากส่วนหนึ่งก็ไปทำรั้ว ทำรั้วบริเวณนี้แล้วช้างตีออกมาเปลี่ยนเส้นทางมาออกอีกฝั่งหนึ่ง เหมือน มันมันช้าตรงนี้น้องช่วยหน่อย อ่าอันนี้อันนี้บริเวณที่ช้างออกมาหากินในพื้นที่ชุมชน แล้วก็ทีหลังเนี่ยพอช้าง ตรงนี้เราไปสร้างรั้ว ช้างเลยมารวมกลุ่มกันตรงนี้สี่สิบตัวเดิมตอนที่ผมเป็นผู้ช่วยแก่งกระจานไม่เคยมีปรากฏการณ์ว่าช้างมารวมกันสี่สิบตัว แต่ตั้งแต่ไปสร้างรั้วมันก็มารวมโขลงกันแล้วก็บางตัวก็เปลี่ยนขึ้นทิศเหนือก็มีออกข้างก็มีตีลงล่างก็มีเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้ดูอันนี้คือปัญหา ว่าเราควรทบทวนอะไรไหม อันนี้ข้อมูล ถ้าเป็นจุดสีเหลืองใหญ่ๆคือจำนวนตัวเยอะนะครับถ้าจุดเล็กก็จำนวนตัวน้อย จะเห็นว่ามันใกล้เข้ามามีการเปลี่ยนเส้นทางออกมาทางฝั่งหนองพลับจะมุ่งไปทางโครงการช่างหัวมันแล้วอ่างยางชุมอันนี้ประเด็นนี้น่ากลัวถ้าเกิดว่ามันลงมาทาง หนองพลับได้บริเวณพื้นที่ที่เป็นสีแดงนี่คือวิเคราะห์แล้วว่ามันเป็นเส้นทางที่ช้างมีโอกาสที่จะไปตามเส้นนี้มากยิ่งแดงมากเป็น factor ที่เหมาะมาก แล้ว นึกดูนะครับถ้าช้างโขลงนี้ตัวเนี้ย ลงมาตามบริเวณสีแดงนี่อ่างปราณบุรี แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งลงมาทางบริเวณช่องนี้นะครับ ตรงนี้ช้างของป่าไอของกุยบุรีตอนนี้ยังไม่เชื่อมแต่ใกล้แล้วนะครับมันจะใช้บริเวณนี้แหละเป็นจุดเชื่อมบริเวณทุ่งพลายงามอยู่นี่ ทุ่งพลายงามก็เมื่อก่อน ชื่อมันก็บอกอยู่นะครับ ถ้าลองตัดให้ดูนะครับบริเวณพื้นที่ที่มีปัญหานะครับของแก่งกระจาน น้อง บริเวณ บริเอ้ยขึ้นไปก่อน บริเวณหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือบริเวณที่มีการช้างช้างป่ามารวมโขลงกันบริเวณหมายเลขสองคือจุดที่ช้างเปลี่ยนทิศ บริเวณที่สามนี่ปรากฏการณ์ที่ช้างมันขึ้นไปอยู่ข้างบน ก็กำลังจะใกล้ไปถึงบ้านกลางด้านบน แล้วก็ช้างหมายเลขสี่ก็คือเปลี่ยนทิศลงมาทางทิศใต้ อันนี้เป็น พื้นที่ที่เหมาะสมใน สำหรับเป็นที่อยู่ของช้างนะครับอันนี้วิเคราะห์เอาไว้ จริงๆแล้วมีพื้นที่หลายบริเวณที่เราไม่คิดที่จะไปทำแหล่งที่อยู่อาศัย จริงๆมันมีพื้นที่รองรับอีกเยอะ แต่เราไปเล่นทำแต่ชายขอบแต่ว่าพื้นที่เนี่ยเราสามารถดึงให้กลับลึกเข้าไปได้ คืออย่ามองว่าทำยาก ผมเอาเกลือขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปหย่อนในป่าที่ภาคตะวันออกผมทำมาแล้วนะครับเกลือสิบตัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยาก น้องอ่ะ โทษ อ่ะนี่มาดูกุยบุรีบ้างนะครับอันนี้จำนวนประชากรช้างที่รวบรวมมาได้นะครับจากข้อมูลในรายงานที่เชื่อถือได้ แล้วก็มาเขียนเป็นกราฟทำนายว่าปัจจุบันน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ปัจจุบันก็ทำนายเกือบเกือบสี่ร้อยแล้ว ครับอันนี้ทำนายจำนวนช้าง แล้วการกระจายของช้างนะครับจะเห็นจะพูดตามที่พูดเมื่อกี้ก็คือ ด้านบนนะครับขึ้นไปจะถึงอ่างเก็บน้ำปราณบุรีถ้าช้างจากแก่งกระจานมาเชื่อมเมื่อไหร่เนี่ยโซนนั้นเนี่ยต้องคิดใหม่ว่าจะทำอะไร อีกโมเดลซึ่งจะแก้ไม่ได้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องให้ตรงนั้นแหละคนกับช้างต้องอยู่กันให้ได้ ส่วนฝั่งด้านล่าง ทุก ตอนกลางนะครับช้างมุ่งมาที่อ่างอันนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดการโซนนี้จัดการยังไงซึ่งคงไม่ใช่การทำรั้วขวางตรงนี้เพราะถ้าทำรั้วตรงนี้มันก็ไปทางอื่นแล้วก็ถ้า ถ้าเราทำไม่ดี ปรากฏการณ์ช้างก็จะออกมาตรงนี้ก็จะออกมาได้ มันก็จะคล้ายกับป่าตะวันออกถ้าสมมติเราไปสร้างรั้วตรงนี้ช้างที่ข้ามรั้วมาได้ก็มาสร้างอาณาเขตอาณาจักรใหม่ก็จะออกมาอยู่ข้างนอกอันนี้น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ พี่ธรรมนูญค่ะพอดีมีคำถามที่พี่ธรรมนูญอาจจะต้องตอบในรอบที่สองนะคะอาจจะต้องขอกระชับนิดนึงนะคะ
นี่ อีกสองสามสไลด์เนี่ย
ค่ะ
ก็ให้หัวข้อพี่แล้วยาวเลย อ่า
ถ้าใครสนใจไปติดตามในเพจค่ะได้นะคะ
อ่านี่ นี่นี่นี่อันนี้จะเห็นว่าใกล้เชื่อมกัน อันนี้อันนี้อันนี้เป็นการงานออกแบบว่าถ้าเราจะดึงช้างเข้าป่าเราต้องดึงไปที่จุดไหน อันนี้อันนี้เป็นประเมินสถานการณ์ความรุนแรงของปัญหาช้างในพื้นที่แล้วก็เสนอแนวทางนะครับว่าจะทำอะไรกับมันแต่หลักๆก็อยู่ที่งานมวลชนกับเรื่องของการเยียวยาผลกระทบนะครับแล้วก็ในตัวกุยบุรีเนี่ยมีหลายจุดที่เราสามารถดึงช้างเข้าไปได้แล้วก็มีช่องให้ไป แล้วก็ถ้าคิดแบบหนักๆเลยเนี่ยก็เรื่องของการดึงน้ำข้ามลุ่มน้ำเพราะว่าลุ่มน้ำอันบนเนี่ยที่มีหมู่บ้านอยู่ไม่มีช้างแต่น้ำเยอะกว่า ฝั่งนี้เยอะเป็นสองเท่านะครับซึ่งฝั่งฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่เราไปเที่ยวกันอยู่ ทำไงดึงน้ำข้ามสันเขามาได้นี่คำนวณปริมาณน้ำมาแล้วว่ามันได้เท่าไหร่ แล้วก็ เคยวิเคราะห์เอาไว้ว่ากลุ่มป่าแก่งกระจานเนี่ยมีพื้นที่รองรับช้างได้อีกสองเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมไม่กังวลเรื่องประชากรช้างในปัจจุบันแต่ถ้าเราไม่ยอมทำอะไรอันนั้นน่ากังวลกว่าครับ